ศาสนาพุทธของเราได้เสื่อมไหม คำตอบก็คือศาสนาพุทธของเรานั้นไม่เคยเสื่อมเลย สิ่งที่เสื่อมก็คือจิตใจของมนุษย์นั่นเองที่เสื่อม เสื่อมในการสร้างสรรค์คุณงามความดี เสื่อมโดยมีอัตตามากจนเกินไป เกิดความยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตน แย่งชิงดีชิงเด่นกัน เอารัดเอาเปรียบกัน คนเราเนี่ยเวลามีความทุกข์มีความไม่สบายใจ เมื่อไม่มีเงินทองใช้ ก็มักจะไปไหว้วอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พญานาคราช รู้ว่าพญานาคราชที่ไหนดัง อย่างเจ้าปู่ศรีสุโธอย่างเงี้ย ก็พากันไปกราบไหว้วอนขอหวย ความเป็นจริงเนี่ย เจ้าปู่ศรีสุโธทนะเนี่ยแม่ย่าศรีปทุมมาเนี่ย ท่านเป็นพญานาคผู้สร้างบุญบารมี ท่านเป็นกายทิพย์ ท่านบำเพ็ญถือศีลนะ ถือศีลภาวนานะ ในการสวดมนต์บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็เจริญกรรมฐานเสมอ ท่านไม่ไม่มาให้หวยพวกมนุษย์หรอก มีแต่พวกมนุษย์เราเนี่ยคิดไปเอง เออเอง เพื่อสนองกิเลสตนเอง คิดไปเองเออเอง เพื่อสนองกิเลสตนเอง คิดว่าท่านจะมาประทานหวยให้ ลองพิจารณาดูว่าถ้าท่านประทานหวยให้ ท่านจะผิดศีลไหม อืม องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะบันดาลให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไปได้ ชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองมาได้ก็มาจากผลบุญกุศลที่เราสร้างไว้ในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะความเชื่อ ความศรัทธาที่มันไม่ได้ประกอบด้วยสติปัญญา มันกลายเป็นความงมงาย นี่แหละเขาบอกว่าจิตใจคนนั่นแหละเสื่อม ศาสนาของเราไม่ได้เสื่อม พระสงฆ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงคำสอนพุทธเจ้าเป็นเดรัจฉานวิชา ตายไป ไม่พ้นนรกเดรัจฉานกับเปรตวิสัย เช่นพระสงฆ์ดูดวงดูหมออาบน้ำมนต์ต่อดวงชะตา ปลุกเสกเลขยันต์อย่างนี้ไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เจิมหน้าผาก คิดว่าจะเกิดเมตตามหานิยม ก็ไปพูดให้โยมลูกหลงบอกว่าจะเป็นเมตตามหานิยมแบบนั้นนะโยมทีนี้โยมก็เชื่อลูกหลง การเจิมหน้าผากเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนเราเกิดความเมตตามหานิยมนะ มีแต่อุปทานขึ้นไปเอง มีแต่อุปโลกขึ้นไปเอง ไม่สามารถทำให้คนเราเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ เสน่ห์ของเรามีมีได้เอง มาจากการถือศีลภาวนา เราอยากมีเสน่ห์เราก็ต้องถือศีล มีปิยมาวาจา มีสัมมาวาจาในการพูด พูดจาไพเราะ พูดจาน่าฟัง พูดจาให้เขาสบายใจ พูดจาให้เขาพ้นจากความทุกข์ เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ไปอยู่ที่พระมาเจิมหน้าผากให้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เขาเรียกเดรัจฉานวิชา เราอยากมีเสน่ห์ ผู้ชายผู้หญิงก็ตาม เราเป็นคนอ้วนใช่ไหม เราก็ไปออกกำลังกายให้หุ่นดีใช่ไหมล่ะ เราก็ทาแป้งผัดหน้าแค่นี้เราก็มีเสน่ห์แล้ว เนี่ยเขาเรียกเสน่ห์เราสร้างขึ้นมาเอง ใช่ไหม แล้วตอนนี้ พระก็ไปดูดวงให้ว่ามีเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้โยมก็เชื่อ แล้วก็ต้องมาต่อดวงชะตา แล้วก็ต้องมาอาบน้ำมนต์ การอาบน้ำมนต์เนี่ยมันสะเดาะเคราะห์ไม่ได้นะ เป็นความเชื่อที่ผิด ถ้ามันอาบล้างเคราะห์ได้ คงไม่มีคนตาย ใช่ไหม งั้นก็ต้องมีคนเจริญรุ่งเรืองไปหมด ถ้าอาบน้ำมนต์แล้วเป็นมงคล ใช่ไหม คงไม่มีคนจน ถูกไหมล่ะ ดวงชะตาไม่มีอยู่จริงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เกิดมาจากกฎแห่งกรรม ทำดี ผลบุญย่อมย่อมนำพาให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำความชั่ว ผลกรรมย่อมนำพาให้ พบเจอแต่ความลำบาก พระมาดูดวงให้แล้วก็บอกว่าชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และตอนนี้มนุษย์ก็ไปเชื่อ ไม่รู้จักทำมาหากินมัวแต่ นั่งงอมืองอเท้า ไม่รู้จักการสร้างสร้างบุญกุศล มัวแต่กินบุญเก่า มีเงินมีทองเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่ เดี๋ยวมันก็หมดไป เพราะเราไม่สร้างบุญบุญใหม่เพิ่ม เออ มีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองมากมาย เดี๋ยวก็หมด หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมันก็เสื่อม มันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิม เรียกว่าบุญหมด มียศถาบรรดาศักดิ์ก็เหมือนกัน ยศก็เสื่อมยศ เห็นไหม มียศถาบรรดาศักดิ์ยศก็ก็เสื่อมยศ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ไปยึดถือในยศถาบรรดาศักดิ์ก็เรียกว่า คนบ้าหัวโขน ยิ่งพาให้ทุกข์เลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าพระสงฆ์เปลี่ยนแปลงคำสอนพุทธเจ้าตายไปตกนรก พระสงฆ์ก็มักจะพูดเสมอว่าทำบุญไปแล้ว ได้ไปสวรรค์นะโยมอย่างนั้นอย่างนี้ โยมก็เชื่อ เพราะว่าอยากไปเป็นเทวดาอยากไปอยู่บนสวงสวรรค์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนนะ ว่าทำบุญไปแล้วจะได้ไปอยู่สวงสวรรค์ท่านพูดเรื่องอานิสงส์ของการทำทาน ทำทานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ โดยที่ว่าไม่หวังผลตอบแทน มีหิริโอตตัปปะละอายเกรงกลัวต่อบาปรักษาศีล บริสุทธิ์เสมอไม่ให้ด่างพร้อย ตายไปก็จะไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ ความเป็นอยู่ของเทวดาบนสวงสวรรค์นี่เขาก็มีอายุของเขานะ เมื่อถึงเวลาที่เทวดาหมดบุญไปแล้ว เทวดาก็ตกนรกทำไมตกนรกก็เพราะว่า มันยังเป็นกามภพยังไม่พ้นจากวัฏฏะสงสารนั่นเอง ทำไมตกนรกล่ะก็เพราะว่ามันเป็นผลวิบากกรรมในอดีตชาติที่ไม่ได้ไปแก้ไว้นั่นเอง เห็นไหม เออตอนนี้แหละเรายังยังอยากไปเกิดเป็นเทวดาไหมเพราะมันยังอยู่กามภพอยู่ แนะนำว่าทำบุญไปแล้วเกิดชาติหน้าจะร่ำรวยนะโยมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะโยมก็พาให้โยมหลงบุญไป พาให้โยมหลงบุญพาให้โยมติดดีไป แต่ตอนนี้พอโยมหลงบุญโยมก็หลงตัวเองนะ แล้วตอนนี้การทำบุญทำทานถ้าเรามีความโลภมีความปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่เราไม่ได้บุญนะได้บาป เพราะว่าความโลภกับบุญไปด้วยกันไม่ได้ พระสงฆ์เปลี่ยนแปลงคำสอนพุทธเจ้าตายไปตกนรก ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่ามันเจริญด้านวัตถุไม่ได้เจริญด้านจิตใจ ถ้าเจริญด้านจิตใจจริงจะต้อง เทศนาสอนธรรมะ ในด้านจิตวิญญาณ ในด้านของกรรมฐาน ในด้านที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เหตุที่มนุษย์เวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์นั้นยังไม่พ้นจากความทุกข์คือมีตัวตัณหาพาให้วิญญาณมาเกิด มีความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอยู่จึงพาให้เวียนว่ายตายเกิด ยังมีความยินดีในขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่จึงพาให้มาเกิดเนี่ยไม่พูดเรื่องนี้นะ เราต้องพูดในเรื่องจิตวิญญาณ ญาติโยมถึงจะพ้นจากความทุกข์ไม่มากก็น้อยประมาณนี้